คุณน้าว่าเคยถามกับเจ้าหน้าที่บังคับคดีเรื่องอายัดบัญชีธนาคารค่ะ เขาบอกว่าธนาคารสามารถอายัดได้ครั้งละหนึ่งเดือน พบพอครบเดือนก็ต้องทำเรื่องขออายัดใหม่ ไม่รู้จริงหรือเปล่า ไม่รู้อะครับ ผมไม่แน่ใจ เออ แต่ว่าทำไมล่ะครับ แล้วยังไงต่อ เราก็ไม่ควรใช้บัญชีนั้นแล้วอะครับ <laughs> เราก็ไม่ควรใช้บัญชีนั้นแล้ว เพราะถ้าเกิดอายัดได้หนึ่งเดือน เดี๋ยวมันก็มาใหม่ดิ นะ เราก็ไม่ควรใช้บัญชีนั้นแล้ว จะไปใช้ทำไมล่ะ คืออันนี้มันก็เป็นความรู้ที่ดีนะครับ ว่าถ้าเป็นตามที่คุณน้ำบอกเนี่ย คือเจ้าที่บังคับคดีบอกว่าอายัดบัญชีได้ครั้งละหนึ่งเดือน ก็เหมือนกับอายัด อ่า โฉนดแหละ นะ มันก็เป็นความรู้ที่ดี แต่ว่าในทางปฏิบัติ ก็คงไม่มีใครแบบ เฮ้ย มึงลองโอนเข้าไปดูดิ มันเลิกอายัดกูยังวะ ก็ไม่เห็นจะไปต้องมาใช้บัญชีนี้เนี่ย ก็เปลี่ยนบัญชีไปเลย อืม แต่นี่ผมก็ไม่รู้จริง ผมตอบไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่รู้ฮะ ว่าอายัดทีละหนึ่งเดือนหรือเปล่า คุณวรพัฒน์ว่าเครดิตสวิสนะฮะ ได้รับเงินกู้ช่วยเหลือจากธนาคารแห่งชาติสวิส สองล้านล้านบาทแล้ว สวัสดีครับคุณโอครับผม อืม อันนี้เขาเป็นระดับโลก นี่เขาระดับโลก <laughs> คุณสวัยบอกว่าสินเชื่อบ้าน สองจุดแปด ล้าน ตอนนี้เหลือ เจ็ดแสนห้า มีบัตรติดอยู่ แสนหก นำรวมเป็นก้อนเดียวได้เปล่าครับ ก็น่าจะได้นะ ก็น่าจะได้ ก็ลองขอเขาดูครับ คุณยินดีด้วยครับ บอกว่าพรุ่งนี้จะมีคนมาดูบ้านครับ ขายบ้านมือสอง เฮียมีเทคนิคอะไรจะให้คนซื้อตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นไหมครับ ควรจะต้อง ควรจะทำตัวอย่างไร หรือต้องเตรียมคำพูดอะไรคุยกับเขา ผมขายผ่านโบรกเกอร์ ขอบคุณครับเฮีย อืม บ้านคุณมีจุดเด่นอะไรบ้างล่ะคะ อืม ก็พูดแต่จุดเด่นน่ะ บ้านคุณมีจุดเด่นอะไรหรือเปล่า อืม ก็พูดแต่จุดเด่น จุดด้อยที่บ้านมีอยู่ก็อย่าพาไปเดิน <laughs> ก็แค่นั้นแหละครับ หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ คือหาจุดเด่นของตัวเองอ่ะ หาจุด หาข้อดีของบ้านให้ได้ครับ ว่าบ้านเรามันดียังไง อ่า อย่างบ้านผมนะ โอ้ บ้านผมเนี่ยนะ พี่เนี่ยออกซอยข้างหน้าเนี่ย พี่ขึ้นทางด่วนเลย ปุ๊บเดียวนะ แล้วก็ขากลับมาเนี่ย พี่กลับลงทางด่วน พี่ใส่เกือกมาวิ่งเข้ามาเยอะ หน้าปากซอยนี่พี่เคยเห็นไหมเนี่ย หน้าหมู่บ้านผมเนี่ย ร้านอาหารเพียบนะ เดินออกไปแค่ แปดเก้าร้อย เมตรนะ ร้านอาหารไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ร้าน มีอยู่ร้านนึงเนี่ยได้มิชลินด้วยนะ อ่า หน้าบ้านผมมีร้านได้มิชลินจริงนะ อ่า ชื่อร้านเกตโอชา ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนี่ยพี่มิชลินเลย เนี่ยตรงเนี้ยจะไปตลาดเนี่ยแป๊บเดียวตลาดของขายเยอะ อันนี้ก็มี Max Value อ่า ลูกพี่เดี๋ยวโตเนี่ยเข้าเตรียมพัฒน์ได้เลยนะ บ้านเนี้ยมันอยู่ในเขตเข้าเตรียมพัฒน์ได้ แล้วก็ว่าไป ก็หาข้อดีไปดิครับ <laughs> เออ ก็พูดไปเรื่อย ข้อดี เออ แล้วก็เนี่ยข้างบ้านเขาก็เนี่ยรู้จักกันนิสัยดี เนี่ยข้างบ้านผมเนี่ยอยู่กันมาตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วแล้ว เนี่ยคุณลุงเขานิสัยดี คุณลุงเขาเป็นข้าราชการปลดเกษียณแล้วเนี่ย ลูกเขาก็โตๆ เอาแล้วก็พูดไปอะครับ <laughs> ก็โม้ไปอะ เออ ให้ผมไปขายให้ไหม <laughs> ฮะ ผมเนี่ยขายบ้านไปไม่รู้กี่หลังแล้วนะ ตอนสมัยผมไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ผมไปสมัครงานเป็นโบรกเกอร์อ่ะ อืม บริษัท Realty World อ่ะ เออ ผมไปสมัครอ่ะ เจ้าของบริษัทแม่งตกใจแม่งตื่นเต้นเว้ย <laughs> โอ้โห แม่งเป็นสินเชื่อแบงค์มาสมัครงานกูเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ เดือนแรกนี่ไม่ต้องทำอะไรครับ แม่งให้เขียน cash flow ไว้ ค่าเงินเดือนโคตรถูกเลย แม่งให้เขียน cash flow ไปทำเรื่องกู้บ้าน เขาจะขึ้นโครงการพอดีไง ผมก็นั่งเขียน cash flow ให้เดือนหนึ่งเต็มๆเลย ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย โอ้โห จ้างกูจะคุ้มเลย เออ นะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็พูดเรื่องบวกๆบ้านตัวเองไป อืม คุณ วี หกสิบ บอกว่าคะแนนบูโรความน่าจะเป็นในการชำระหนี้คืน ต้องกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องกี่คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะกู้ซื้อสินเชื่อบ้าน ก็อย่างที่ผมบอกไง บางทีมันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ คือคะแนนบูโรอ่ะ บางทีอ่ะเขาก็ไม่รู้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างบูโรของผมเนี่ยเขาเขียนว่า เอ่อ ภาระหนี้เยอะนะ เขาเขียนว่าภาระหนี้เยอะ แล้วก็ภาระหนี้อ่ะยังมีประวัติไม่นาน ซึ่งไอ้ภาระหนี้ที่มีประวัติไม่นานอันเนี้ยเขาเห็นชัดเจนได้อยู่แล้ว เพราะว่าผมเพิ่ง ผมเพิ่งมีวงเงินกู้ได้ประมาณ ผ่อนสินค้าผ่อนอะไรได้ประมาณปี ผมเพิ่งผ่อนได้ประมาณปีสองปีนี่เอง พอผมติดบูโรมานานเนี่ย โอ้บูโรหมดปุ๊บผมก็ใส่แหลกเลย แล้วก็เขาบอกว่าภาระหนี้ผมสูง อันเนี้ยเขาไม่มีข้อมูลด้านรายได้ผม เขาจะไปพูดได้ไงภาระหนี้ผมสูง สมมติผมมีภาระหนี้เดือนละแสน แต่ผมมี แต่ผมมีรายได้เดือนละห้าแสนเนี่ย มันก็แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้สูง แต่เขาไม่รู้ไง เขาก็เขียน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูด้วยนะครับ ต้องดูตรงนั้นด้วย ถ้าพูดตรงๆก็คือต้องเจ็ดร้อยคะแนนนะครับ เจ็ดร้อยคะแนนขึ้น กูเนี่ยพูดแบบอย่างมันบ้าน มันบ้านจริงๆคืออะไร มันบ้านจริงๆมันบ้า คุณทอมถ้าบ้านราคาสิบล้าน ถ้าเป็นพี่อู๋จะตกแต่งภายในจะตั้งงบ บ้านสิบล้านส่วนใหญ่เหรอฮะ ผมว่าก็ควรจะไม่มี ไม่ต่ำกว่าห้าล้านแล้วมั้งครับ <laughs> เออ ไม่ควรจะต่ำกว่าห้าล้านหรอก งั้นไม่สมฐานะ คุณมิทัศน์บอกว่ากรณีที่จะถูกอายัดเงินเดือนต้องถึงขั้นตอนไหนครับ ระยะเวลาหลังจากหยุดจ่ายประมาณกี่เดือนครับ โอ้ย คุณหยุดจ่าย คุณต้องนู่นครับ หยุดจ่ายแล้วคุณต้องโดนพิพากษาไอ้โดนฟ้องก่อนนู่น เราหยุดจ่ายหนี้ใช่ไหม หยุดจ่ายหนี้อย่างน้อย สี่เดือน พอเราจ่าย เราไม่จ่ายสี่เดือนสัญญาขาด ยกเลิกสัญญาเรา พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะยื่นโนติส นะจดหมายบอกเลิกสัญญาเนี่ยคือโนติส จดหมายบอกเลิกสัญญานะ ไม่ใช่จดหมายทวงหนี้นะครับ จดหมายบอกเลิกสัญญาคือโนติส พอมีจดหมายบอกเลิกสัญญามาแล้วเนี่ย ไม่ ไม่น่าจะเกิน สองสาม เดือนจะฟ้องแล้วแหละ พอฟ้องแล้วก็พิพากษา อ่า พิพากษาเสร็จ ก็หลังจากพิพากษานั่นแหละครับ เขาก็จะเริ่มตามอายัดเงินเดือนคุณละครับ คุณพรุ่งบอกว่าบ้านเลือกคนครับ บ้านข้างๆประกาศขายบ้านหลายหลายเดือนแล้ว ผมพนมมือบอกเจ้าที่ให้เลือกคนดีๆมาซื้อนะครับ จนป่านนี้ยังขายไม่ได้ <laughs> แสดงว่าเจ้าที่เขาอยากให้คุณอยู่หรือเปล่า คุณต้องบอกว่า คุณต้องไปบอกเจ้าที่ว่า อย่าไป อย่าไปเลือก ไม่ต้องเลือกคนดีๆ เอาเป็นว่าบอกว่าผมเนี่ย ผมอยากจะย้ายที่แล้วครับ อ่า ท่านเจ้าที่ก็นะ ให้คนอื่นเขามาดูแลท่านแทนผมละกัน <laughs> นะ เอออย่าไปบอกให้ไปเลือกเขาเขาก็ให้เขาชอบคุณเนี่ยเขา เขาไม่อยากให้คุณไปอย่างไหนให้ให้อยู่ดูแลเขาอะบอกเจ้าที่เลยบอกว่าเออเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้คนอื่นเขามาดูแลแทนผมแล้วเออไม่ต้องให้เขาเลือกสิอย่าไปให้เขาเลือกเดี๋ยวไปให้ไปให้เจ้าที่เลือกเดี๋ยวคนมาดูบ้านคุณก็เดินเดินอยู่ก็เจ้าที่ก็ยืนเท้าเอวอยู่เป็นเงาทะมึน <laughs> แล้วคนมันจะมาซื้อไหมมันเห็นมันก็ไม่ซื้อแล้วดิอืมคุณทัพบอกว่าหนี้เครดิตสามตัวแต่ละตัวประมาณ เจ็ดหมื่น หยุดชำระมาทั้งสามตัวเกือบสามปีโดนทวงหนี้อยู่แต่ยังไม่มีหมายศาลจนล่าสุดแฟนรีไฟแนนซ์บ้านโดยใช้ชื่อเรากู้ร่วมทั้งที่เราติดหนี้เสียอยู่แต่รีไฟแนนซ์ผ่านซะงั้นเพราะอะไรโอ้ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ครับธนาคารมันพลาดหรืออะไรฮะไปเช็คบูโรดูดิฮะคุณบูโรมีหรือเปล่าอาจจะไม่มีก็ได้นะถ้าถามว่าเพราะอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเออถ้าจากข้อมูลมันก็ไม่ควรจะผ่านนะเออแต่ถ้าผ่านผมก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ธนาคารมันมั่วอะไรของมันเปล่าไม่รู้งงป่ะเอองงๆมั้งธนาคารมันคงงงๆเมาๆอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับคุณเบสนะเมื่อกี้ผมตอบใช่ไหมยังไม่ได้ตอบคุณเบสใช่ไหมตอนนี้ผมรอขึ้นศาลคดีสินเชื่อบุคคลนะครับฟ้อง หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาทแต่ผมติดต่อเจ้าหนี้เขาลดให้แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม แปดหมื่นเจ็ดพัน หรือ แปดแสนเจ็ดพัน นะโอ้เหรอฮะเป็นหนี้แสนแปดพันลดหนี้ให้เหลือ แปดแสนเจ็ดพัน <laughs> ช่วยจ่ายทำไมนะฮะคงจะพิมพ์ผิดอ่าคงเป็นหนี้ประมาณแสนแสนนิดๆอ่านะครับแล้วก็เขาลดให้เหลือ แปดหมื่นเจ็ดพัน อ่าผมควรจ่ายก่อนขึ้นศาลหรือลองขอต่อรองครับหรือรอตัดสินรอศาลตัดสินครับอืมผมแนะนำว่าอย่างนี้นะครับพี่มีตังจ่ายเขาเปล่าวะ แปดหมื่นเจ็ดพัน อ่ะถ้าพี่มีตังจ่าย แปดหมื่นเจ็ดพัน จ่ายไปเลยครับอ่า แปดหมื่นเจ็ดพัน จ่ายไปเลยครับจ่ายได้จบไปเลยครับไม่ต้องไปรอขึ้นศาลนะหลายคนบอกว่าศาลจะตัดสินช่วยเราไม่มีนะครับศาลตัดสินตามกฎหมายนะครับผมบอกเลยว่าศาลไม่ใช่คุณปัญญานิรันดร์กุลนะ <laughs> เออคุณปัญญานิรันดร์กุลเคยดูไหมปัญญาปันสุขอ่ะโอ้โหแบบใจดีคุณป้ามาแข่งเกมอ่ะคุณป้าแข่งเกมชนะนะเอาไปเลยนะครับคุณป้าเอาไปเลยเอาอะไรอ่ะผงซักฟอก <laughs> ห้าสิบกล่องนะซื้อเตียงให้คุณป้าใหม่ซื้อฟูกให้คุณป้าใหม่ดีไหมครับคุณป้าอย่างงี้ไม่มีนะครับศาลเขาไม่ใจดีแบบปัญญาปันสุขนะศาลเขาตัดสินตามตัวบทกฎหมายนะสมมติคุณเป็นหนี้อยู่แสนหนึ่งศาลเขาบอกแล้วเราก็บอกเนี่ยผมไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับนู่นนี่นั่นแต่เนี่ยผมก็ยังมาขึ้นศาลนะศาลเขาจะไปตัดสินว่าเอ้ยตัดสินให้ลดหนี้ให้จำเลยจากแสนหนึ่งเหลือห้าหมื่นนะไม่ได้นะครับศาลตัดสินตามตัวบทกฎหมายนะเออแต่ถ้าพี่เนี่ยพี่เบสบอกว่าไม่มี ไม่มีก็ไม่ต้องไปต่อรองแล้วครับ ไม่มีแล้วพี่เบสจะไปต่อรองที่ศาล ผมแนะนำว่า ยาก เออ ผมแนะนำว่าอย่างนี้ พี่เบสถ้าขอลดอีกก่อนขึ้นศาลจะได้อีกไหมครับ เหลือแค่หกหมื่นแล้วพี่มีตังค์เปล่าหกหมื่นอ่ะถามก่อน มีตังค์เปล่าหกหมื่นถ้ามีสตางค์หกหมื่นผมแนะนำว่าพี่อย่าไปต่อรองแบบนี้ ต่อรองแบบกดไปกว่านี้อีก เออ ต่อรองแบบกดไปกว่านี้อีก แต่ว่าการต่อรองมันก็ต้องดูด้วยว่าสถานการณ์เรามันเป็นต่อหรือมันเป็นรองนะครับ เหมือนผมบอกลูกค้า พี่พี่ไปต่อรองเขาเหมือนพี่เป็นสถานการณ์พี่เป็นต่อเขาอย่างนั้นนะการจะไปต่อรองนี่มันต้องดูสถานการณ์ตัวเราด้วยนะ เออ มันจะไปต่อรองแบบเขาเรียกว่าเหมือนเขาเป็นต่อเขาไม่ได้นะ มันต้องดูด้วยนะ แต่ว่าผมแนะนำว่าลองคุยกับเขาดีๆบอกว่าโอ้ยเนี่ยนะ เป็นต้องถามก่อนว่าสินเชื่อบุคคลเนี่ยจริงๆแล้ววงเงินกู้มันเท่าไหร่อ่ะ อืม นี่มันของหนี้อะไรเนี่ย พี่เบส พี่เบส มันเป็นหนี้ของใครอ่ะ เจ้าหนี้มันคือใครอ่ะ เออ บอกผมนิดนึง ผมจะได้บอกให้ว่ามันจะได้มากกว่านี้หรือเปล่า นะ เดี๋ยวรอพี่เบสมาตอบนะ เป็นเจ้าหนี้ของบัตรอะไรฮะเนี่ย คุณเอ็มบอกว่าคนที่ปั่นเขาจะรู้ว่าแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่ แต่คนที่ไม่ปั่นจะไม่รู้อะไรเลย มองแค่จักรยานธรรมดาต้องรักจริงๆถึงเข้าใจ เออ ก็ใช่ไง <laughs> ผมไม่รู้อะจักรยานอะไรผมก็ รู้จักแต่เฟสสันน่ะ อืม จักรยานกับจักรยานตาจระเข้ คุณสวรสบอกว่าถ้าโอนบ้านแล้ว กู้รถต่อเลย ไฟแนนซ์จะเห็นบูโรบ้านขึ้นหรือยังคะ ต้องยื่นเอกสารไฟแนนซ์ภายในกี่วันถึงจะไม่ขึ้นบูโรบ้าน บูโรบ้านถ้าเซ็นสัญญาแล้วเดือนหน้ามันก็ขึ้นแล้ว อืม กู้รถมันไม่ยากหรอก <laughs> กู้รถน่ะ คุณมีถ้าเกิดคุณมีผ่อนบ้านอยู่แล้ว คุณรวมผ่อนรถแล้วคุณไม่น่าจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มันก็ให้คุณแล้ว กู้รถไม่ยากหรอกครับ แต่ถ้าถามคำถามก็คือ ถ้าเซ็นสัญญาบ้านปุ๊บเดือนหน้า บูโรบ้านขึ้นแล้วครับ บูโรบ้านขึ้นแล้วครับ เอ็มบอกว่าคำถามเยอะจัดเมื่อวานเงียบเหงา เออ เอาตกลงพี่เบสไม่บอกผมใช่ไหมครับ ว่าเป็นหนี้ของที่ไหนผมจะได้ ผมจะได้ อ๋อ เจ เอ็ม ที อะฮะ ถ้า เจ เอ็ม ที มันให้มาแบบนี้พี่รีบจบไปเหอะ <laughs> ผมแนะนำต่อได้เต็มที่ก็ไม่เกิน แปดหมื่น เอ้า เจ เอ็ม ที พี่ไม่ต้องไปต่อมันเยอะหรอก เดี๋ยวมันไม่ให้เลย เชื่อผม ต่อบอก แปดหมื่น เถอะ น้องช่วยหน่อยนะ แต่ถ้าจะ แปดหมื่นเจ็ดพัน หรือ หกหมื่น ผมบอกว่ายาก เจ เอ็ม ที อะยาก อืม ผมยังต้องยอมมันเลย <laughs> ไอ้บริษัทบ้าบอเนี่ย ผมยังต้องยอมมันเลย ไอ้ เจ เอ็ม ที เนี่ย แต่ตอนนี้ เจ เอ็ม ที กับผมนี่สู้รบปรบมือกันบ่อยมาก แต่ผมชนะเขาไปหลายเคสแล้วนะ เจ เอ็ม ที เนี่ยนะ ถ้าต่อสัก แปดหมื่น เนี่ย พอ พอได้นะ หกหมื่น ผมว่า ยากพี่ยาก คุณพรุ่งบอกว่าเดือนพฤษภาช่วงเปิดเทอมผู้ปกครองวิ่งวุ่นหาเงินจ่ายค่าเทอมลูก รัฐคงกำลังหาทางช่วยลดค่าใช้จ่ายหนี้ครัวเรือนน่ากลัวจริงๆ ก็สงสารพ่อแม่นะ เออ ต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่แบบคนจีน <laughs> ซื้อชุดนักเรียนไทยไปแต่งตัวกันใหญ่ เออ อ่ะ สู้ๆกันไปแล้วครับ พ่อแม่ผู้ปกครอง คุณเพียงว่าพูดถึงนึก พูดถึงนึกถึงจักรยานนึกถึงคดีเด็ก มีจักรยานยี่ห้อเซโลงัง จริงเหรอ มี ถ้ามีจริงคงขี่ไปไหลไป อ๋อ เซโลงัง ครับ คุณทอมบอกว่าราคาหุ้นร่วงแล้วนี่ครับ ตระกูลเจ มันร่วงแล้ว แล้วมันดีดไง ผมมีบางตัวดีดอยู่ คุณเบสว่านี่จริงๆ แปดห้าเก้าสามหนึ่ง แต่เป็นของ First Choice อ๋อ ฮะ นี่จริงๆ แปดห้า เหรอ อุ้ย โอ้กันพี่ ลดเหลือพี่ต่อมันไป เจ็ดหมื่น เถอะ ต่อไป เจ็ดหมื่น ต่อไป เจ็ดหมื่น อืม คุณเบสบอกแต่ เจ เอ็ม ที รับซื้อหนี้ไป อ๋อ ครับผม ต่อไป เจ็ดหมื่น พี่ <laughs> ถ้ามัน ถ้าหนี้เงินต้นแค่นี้ ต่อไป เจ็ดหมื่น เออ แล้วก็ไปต่อต่อหน้าศาลน่ะ ถ้างั้นไปพูดต่อศาลเลย แต่ถ้า หกหมื่น ผมว่าน่าจะยากครับ ถ้าสัก เจ็ดหมื่น ให้กำไรมันไปหน่อยเหอะ ให้กำไรมันไปหน่อย คุณทองว่าหุ้นร่วง แต่ผลตอบแทนเงินลงทุนบริษัทพี่อูไม่เคยร่วงมีแต่จะขึ้น ถูกต้องไหมครับ ก็ผมก็การันตีให้อยู่แล้วไง แต่ละคนการันตีอะไรผมเซ็นสัญญากันอยู่แล้ว ร่วมทำธุรกิจกับเราอ่ะ มีสัญญาแล้วก็ชัดเจนอะ แต่ว่าถามว่า <clears throat> หลายคนบอกว่ามันจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง ก็ ก็ไม่รู้อะ แต่ก็ทำให้อะ <laughs> ตอบไม่ถูกอะฮะ คือเราเอาเงินไป ไปปล่อยกู้อะ เออ แล้วมีหลักประกันน่ะ แล้วหลักประกันนี้ก็คือ ผมดูแล้วดูอีกอะ เออ ดูแล้วดูอีกอะ อืม แล้วก็เราก็ต้องดูว่าคนกู้เขาเป็นใคร ถ้าเขาออกแนวแบบกะทิ้งแน่ผมก็ไม่เอา ผมต้องการดอกเบี้ย อืม เอาดอกเบี้ยมา มาแบ่งปันคนที่ร่วมลงทุนเนี่ยแหละครับ อืม ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เขียนมา <laughs> เข้าทางอีกแล้ว โฆษณาซะหน่อย เออ ก็ใครนะครับที่เข้ามาฟัง อาจจะฟังมาไม่กี่ครั้ง หรือบางคนมาครั้งแรก หรือฟังมาหลายครั้งแล้วก็ตามนะ ต้องบอกว่าบริษัทผมเนี่ยก็เปิด option อีกหนึ่ง option นะฮะ ที่ใครที่อยากจะแบบ อยากจะลงทุนขายฝากหลายคนนะ ไปเรียนโค้ชนะ เห็นมีโค้ชหลายคนสอน โค้ชสอนขายฝาก เออ มี เขาเรียกว่านะ ขายฝากมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย ล้าน เห็นแวบๆ ก็มาสอนกัน ก็สอนไปเรียนไป แต่ถ้าพี่มีเงินแค่หลักแสนสองแสนเงี้ย หรือพี่มีเงินแค่หลักล้านเดียวเนี่ย พี่ไปรับขายฝากยาก ผมบอกเลย เออ ถ้ามีแค่ล้านเดียวรับขายฝากยากครับ เพราะว่า โอ้โห กว่าจะมีทรัพย์มาเข้าทางพี่นี่มันไม่ง่าย แล้วเงินพี่ก็กว่าจะหาทรัพย์ได้นี่ รอไปสิ กว่านายหน้ามันจะหาทรัพย์มาให้ได้นะ ผ่านไป เจ็ดเดือน แปดเดือน นะ เงินก็ไปกองอยู่ในดอกเบี้ยออมทรัพย์พิเศษเดือนละหนึ่ง ร้อยละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ร้อยละหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดองอยู่อย่างนี้นะ กว่าจะหาทรัพย์ได้ก็ได้มาปุ๊บโดนนายหน้าหลอกอีก ติดมืออีก <laughs> เงินจมอยู่ asset ทาวน์เฮาส์เน่าๆอยู่งั้นน่ะ เออ พอถึงเวลาเงินติดกับทาวน์เฮาส์เน่าๆ เออ ขายก็ขายไม่ออก โอ้โห ทำไงวะ คนแนะนำบอก renovate ต้อง renovate ขาย มันถึงจะ มันถึงจะขายได้ เอาไปเรียนคอร์ส renovate ขายบ้าน ทำ flipping อีก โอ้โห ตายละ เอาเงินลงไปเติมเพิ่มอีก อ่ะ สุดท้ายขายได้ ปรากฏว่าแม่งไม่มีประโยชน์เลยเลยเท่าทุน <laughs> นะ ไม่ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าอยากจะลงทุนกับผมเนี่ย มีเงินล้านหนึ่งสมมตินะ มีเงินล้านหนึ่ง เอามาลงทุนเลย นะ พอลงทุนปุ๊บ เซ็นสัญญาปั๊บ ได้ผลตอบแทนเดินทันทีครับ Passive Income เดินทันทีเลยครับ <laughs> อันนี้ผมโฆษณาขายของ แต่มันเป็นเรื่องจริง อ่า ผมมีหลายคนที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ผู้สนับสนุนรายการผมอะ เอฟ ซี ผมอะ โอ้ เอฟ ซี ผมนี่รวยๆนะ ลงกันเจ็ดหลักเลยนะ เออ แล้วส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร ถูกใจอะไรผมเปล่าก็ไม่รู้นะ หลายท่านก็เป็นแบบพวกพี่ๆอ่ะ พี่ๆทั้งหลายแกมีเงินเก็บเยอะ อุ้ยสบายนะ เดือนเดือนหนึ่งได้ทุกเดือน เออ ได้สบายสบายเลยแหละ อืม ขอบคุณคุณทอมนะ แหม ได้เข้าเรื่อง <laughs> คุณเบสบอกฟ้องเป็นแสน อ๋อ ต้องดูพี่ต้องดู ไม่มีจังหวะก็ปั่นจักรยานไป ตั้งใจปีจะสร้างหนี้ให้ถึงสิบล้าน ถ้าจังหวะมันได้ อืม ก็ดีแล้วครับ ไม่ต้องรีบ คุณ วี ซิกตี้ ว่าผมเคยอีเมลปรึกษาเพจว่าค้างชำระสินเชื่อ ค้างงวดรถจนโดนยึด เลยไปกู้นอกระบบมาปิดหนี้ที่ค้างทั้งหมด แล้วทนจ่ายดอกเบี้ยนอกระบบมาสามปีแล้ว ไปปรึกษาเซลล์ขายคอนโดเขาช่วยจนกู้คอนโดได้แล้ว เอาส่วนต่างมาปิดหนี้ได้ อืม ครับผม อืม ดีใจด้วยครับ แล้วคอนโดนี่ส่วนต่างปิดหนี้นี่เท่าไหร่ล่ะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะ เป็นหนี้นอกระบบแบบไม่ยากหรอก เนี่ยผมมีลูกค้าผมเป็น เป็นหนี้นอกระบบเพียบเลย ผมบอกให้มาเทคนิคการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอ่ะ ง่ายๆเลยฮะ หยุดจ่ายฮะ ลูกค้าผมทุกราย เป็นหนี้นอกระบบ หยุดจ่าย อืม แค่นั้นแหละ หยุดจ่าย แล้วมาคุยกันที่ดอกเบี้ย คุยกันที่ดอกเบี้ยกฎหมายกำหนด ถ้ามึงไม่ ถ้ามึงไม่ทำตามกูแจ้งความ จริงๆ ไม่ต้องไปกลัวเลย ทุกอย่างจบหมด ทุกราย ลูกค้าผมเป็นหนี้นอกระบบ จบหมดทุกราย หยุดจ่ายครับ ตบโต๊ะเลย หยุดจ่าย มาคิดกันดีกว่าว่า ไม่ใช่ชักดาบ คุณเอฟ ไม่ใช่ชักดาบ คืออย่างนี้ อ่ะ สมมติเราเข้ามา ห้าแสน แล้วพวกนี้เขาจะคิดดอกเบี้ยรายวัน เราต้องคืนเขาดอกเบี้ยรายวัน ใช่ไหม อ่ะ เอาสลิปมาชนกันเลย เขาเรียกเอาสลิปมาชนกันเลย อ่ะ คุณ คุณ คุณบอกผมกู้คุณไป ห้าแสน ใช่ไหม เอา เอาสลิปมายันกัน แล้วผมโอนมาให้คุณแล้วเนี่ย เป็นเวลา เจ็ดสิบ วัน อ่า ผมโอนไปให้คุณไปแล้ว เจ็ดสิบ วัน อ่า สมมติเอาเข้ามา ห้าแสน โอนไปแล้ว เจ็ดสิบ วัน นะ โอนคืนไปให้เขาแล้ว ห้าแสนแปด อย่างเงี้ย ห้าแสนแปด เจ็ดสิบ วัน ห้าแสนแปด เจ็ดสิบ วัน แค่เท่าไหร่ ประมาณ สอง เดือน นะ ห้าแสนแปด มึงได้กำไรกูไป แปดหมื่น แล้ว สมมตินะ มึงเกินกฎหมายกำหนดแล้วนะเนี่ย <laughs> มึงจะจบไหม กูไม่เอาคืนก็ได้แต่จบไหม ถ้าไม่จบเดี๋ยวไปแจ้งความ เออ จริงๆ จบทุกรายครับ ไม่ต้องไปกลัวแต่ว่ามันจะยากตอน มันจะยากสุดตอนไหนรู้ป่ะ ตอนที่คุณไม่กล้าหยุดอ่ะ เพราะคุณจะกลัว กลัวมันโดน กลัวที่จะโดนมันทวงหนี้ แต่ถ้าคุณหยุดจ่ายนะ จบทุกราย ผมบอกเลย หนี้นอกระบบอ่ะ ไอ้หมวกกันนงหมวกกันน็อกเลยนี่แหละ จบทุกรายครับ แจ้งความ ถ้าไม่ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปร้องปปงครับ ยึดทรัพย์ฟอกเงินคดีอะไรของเขา เขาจะมีกฎหมายเขาอยู่อะครับ อืม จบทุกราย ไม่ได้ชักดาบนะ เออ ไม่ใช่ชักดาบ คุณวิส วีซิกตี้บอกว่า ผมหยุดนอกระบบไม่ได้เพราะเป็นญาติ เอ้า <laughs> เอ้า งั้นเหรอ อ๋อ เป็นหนี้นอกระบบส่วน หนี้ส่วนต่าง โอ้ เป็นญาตินี่คุยกันได้ดิแหม <laughs> เป็นญาติไม่ต้องชักดาบญาติ แต่ว่าก็แหม เป็นพี่น้องกัน ญาติพี่น้องมันคิดดอกเบี้ยอะไร โอ้ย คุณแบงค์นี่เขาให้มาอีกห้าสิบ เอ้ย วันนี้สบายแล้วผมได้ร้อยห้าสิบเลยเว้ย <laughs> โอ้ย ขอบคุณนะครับ อืม เนี่ย เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครถามว่าจะ จะให้ผม TikTok เนี่ย มีกดอยู่ในนี้พี่ YouTube กดเลย <laughs> พี่เบส เบสเบสเลยเนี่ย กดเลยฮะ <laughs> ไม่ต้องกดอะไรพูดเล่นเหมือนกันแหละ เออ คุณนิรุตนะ ขอบคุณ เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณแบงค์กับน้องทอมก่อนนะฮะ เออ ที่เขาเรียกว่า เรียกว่าให้ของขวัญแล้วกันนะ ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่บอกขอบใจนะ <laughs> ขอบคุณนะครับ เออ คุณรู้สึกว่าคุณอู๋ครับ ผมเป็นหนี้บัตรเครดิตกับสินเชื่อส่วนบุคคล รวมๆ เจ็ดแสน บาท ผมเป็นลูกคนเดียว ซึ่งมีมรดกที่ดินหลายแปลงของพ่อแม่ เกิดพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว เราจะตั้งคนดูแลมรดกเป็นพี่น้องพ่อแม่ได้ไหมครับ เอ้ย เขาเรียกว่าของคุณนี่เขาเรียกทายาทโดยธรรมเลยฮะ ของคุณนี่เรียกว่าทายาทโดยธรรม เออ นะ อันเนี้ย เอ่อ ถ้า ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่อ่ะ สมมติคุณพ่อคุณแม่โทษนะ ต้องกราบขออภัยยกมือท่วมหัวเลย สมมุติคุณพ่อคุณแม่ไปพร้อมกันเลยอ่ะ คุณต้องเป็นทายาทโดยธรรมที่รับมรดก แปลงนี้กี่แปลงไม่รู้ของคุณพ่อคุณแม่ครับ มันเล่นแน่ครับ ผมบอกเลยมันเล่นอยู่แล้ว กรณีแบบของคุณนิรุตอ่ะ ผมเคยทำให้ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าผมอ่ะ เป็นหนี้กัน ลูกค้าผมเป็นหนี้หลักสิบ หลักหลายสิบล้าน แต่ว่า แต่ว่าทรัพย์สินคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ย ประมาณเป็นร้อยอ่ะ เป็นร้อยนะ แล้วก็ฟ้องล้มตัวเองครับ <laughs> ฟ้องล้มตัวเอง เออ เอาแค่นี้แล้วกัน ฟ้องล้มตัวเอง ชิงล้มก่อน เพราะว่ามันแค่สามปีไงล้มอ่ะ มันไม่ต้องรอสิบปี คุณนะว่าพวกนี้นอกระบบมันจะไม่ตามฆ่าเหรอคะ น่ากลัว โอ้ย มันไม่ตามฆ่าหรอก เชื่อผมเถอะ มัน มันจะฆ่าคุณเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจ มันจะฆ่าคุณเพื่ออะไร มันจะฆ่าเพื่ออะไร อืม เอาเดี๋ยวนะ เห็นคุณแบงค์อะไร ลืมคำถาม อ๋อ อุตส่าห์ อุตส่าห์ให้ตังค์มึงห้าสิบบาท แล้วมึงยังลืมคำถามกูอีกเหรอเนี่ย <laughs> ขออภัย อูแล้วรูปโปรไฟล์ก็ยังโหดเลยเนี่ย รีบตอบเลย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวผมโดนตบกะโหลก ผ่อนรถหลายคันจะรวมหนี้เป็นก้อนเดียวได้ไหมครับ ผ่อนรถหลายคันรวมหนี้ก้อนเดียวไม่น่าจะได้อะครับ เพราะว่าสินเชื่อรถมันคนละ มันเป็นสินเชื่อเช่าซื้ออะ ของใครของมันนะครับ อืม ของใครของมัน ถ้ารวมหนี้ ไม่น่าจะได้ครับ ไม่น่าจะได้ อืม คำตอบผมอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะ <laughs> แต่มันไม่น่าจะได้นะครับ อืม ไม่น่าจะได้ <laughs> พี่ต้องใช้วิธีอื่นดีกว่า ถ้าเกิดคิดว่าผ่อนไม่ไหวก็แนะนำก็ ไปคุยกับเจ้าหนี้เดิมนั่นแหละ ขอปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการผ่อนดีกว่าครับ อืม ดีกว่า มาอุดรไหมครับ หมายถึงผมเหรอ ไม่ ไม่ไป <laughs> ยังไม่มีโปรแกรมไปไหนเลยครับ อ่ะ โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ เริ่มสนับสนุนรายการนะฮะ คุณเบส คุณเบสเบสนะ คุณแบงค์นะครับ คุณทอม แล้วก็ทุกๆท่านนะฮะ ที่ ร่วมกันจัดรายการนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าได้ตังค์แล้วผมไปแล้ว <laughs> ได้อะไรวะเนี่ย คุณสุภกิจว่าเขาโอนเงินกันยังไง เขามันมันจะมีใต้คลิปอ่ะ มันจะมีใต้คลิปอ่ะ เออ ไปหาเอาเองแล้วกันพี่ เออ ไปหาเอานะ มันมีใต้คลิป ใต้คลิปอะครับ ที่มีกดไลค์กดแชร์อะไรตรงนั้นอ่ะ คุณแบงค์บอกว่าเอาจริงๆผมอ่ะเป็น หนี้แทบไม่มี แต่แม่ผมชอบสร้างหนี้เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ปวดหัวมาก โอ้ ต้องตัดวงจรคุณแม่ให้ได้นะ คือต้องทำให้แกโปรไฟล์เสีย <laughs> นึกภาพออกไหม คุณต้องทำให้แม่คุณเป็นหนี้เสียอะไรสักตัวให้ได้ อืม พอแม่คุณเป็นหนี้เสียอะไรสักตัวปุ๊บ เขาจะกู้อะไรไม่ได้อีกแล้ว อืม ตัดวงจรนี้ครับ เดี๋ยวพักผ่อนฝันดีครับผม คุณละวีว่าพี่คืนรถจบหนี้กับธนชาติไปแล้วค่ะ ส่วนต่าง ห้าหมื่นเจ็ดพัน เขายกให้ โอ้ยสุดยอดเลยดี จริงๆเนี่ยเขาเขาบอกว่าถ้าไม่เกิน ห้าหมื่น เขาจะยกให้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ยกให้เหรอครับ โอเคฮะ เป็นข้อมูลที่ดีนะฮะ เพื่อนๆรู้ไว้เลยนะครับ คืนรถจบหนี้กับธนชาตินะฮะ ส่วนต่างที่ขายแล้วส่วนต่างกับหนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เขายกให้ โอเคนะ ดีมากสำหรับข้อมูลนี้ ขอบคุณครับ คุณแบงค์บอกแล้วธนาคารก็นำเสนอเหลือเกิน ลูกหนี้ชั้นดี คือคุณแบงค์ต้องตัดวงจรให้ได้ เชื่อผม อ่า คือไปทำอะไรก็ได้หลอกล่อคุณแม่ให้คุณแม่จ่ายไม่ตรงอ่ะ <laughs> ขึ้นหกสิบวันสักสักหนี้สักก้อนนึงก็ก็กู้ไม่ได้แล้ว เออ ไปอาสาแม่ เดี๋ยวผมไม่ตัด ผมจ่ายบัตรนี้ให้ไหมเดือนนี้ เออ แล้วก็เก็บเงินไปเลย เออ แล้ว แล้วอีกเดือนค่อยไปจ่าย เออ ให้มันขึ้นเกินหกสิบวันนะครับ <laughs> ให้เป็นหนี้เสีย จริงๆ ตัดวงจรเลย อ่า โดยที่แม่ไม่รู้ตัว นะ เดี๋ยวให้มีประวัติไม่ดีสักหนึ่งสอง หนึ่งถึงใบ หนึ่ง หนึ่งใบก็ขึ้นแล้วครับ อืม นะ ต้องใช้วิธีนี้ฮะ ถ้าตัดวงจรการกู้ของคุณแม่ อืม เพราะว่าคนเนี่ยที่ ที่กู้เงินเนี่ย พอกู้ได้เนี่ย ยิ่งกู้ได้ยิ่งมันไง ยิ่งกู้ได้ยิ่งมัน ยิ่งสนุก อืม นะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ อ่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ ที่ร่วมกันจัดรายการวันนี้ก็ โอ้โห ผมสนุกสนาน ครื้นเครงมากเลยนะ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ